สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมแล้วก็หนุ่ยวาไรตี้ออนทัวร์นะครับ มาอีกแล้วมาถึงแล้วนะครับ ที่นี่ชื่อว่าพระธาตุดอยกองมูนะครับ อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ออกมาตั้งแต่เช้าเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆได้เห็นกันนะ ก็จะมีหมอกแบบนี้เนาะ นะสถาปัตยกรรมเนี่ยนะคล้ายๆกับทางประเทศพม่าเลยใช่ไหม จะเดินไปดูนะ เช้าๆก็มีเนี่ยคนก็ขึ้นไปทำบุญกันแล้วนะ อันนี้ก็เป็นตู้บริจาค โอ้โหเห็นต้นสนตั้งงานสูงเลยนะ นี่นะพระธาตุดอยกองมูครับ ได้มาถึงแล้วนะครับหนึ่งในสิ่งที่ อยากจะมา เห็นอยากจะมาถึงนะได้มาถึงแล้วนะครับ แล้วก็มีพระประจำวันเกิดนะอันนี้คือพระของวันพุธนะครับปางอุ้มบาท ดูดิเห็นปะ โหแบบมองไม่เห็นวิวข้างล่างเพราะหมอกเยอะ วันนี้เป็นวันที่18 ธันวาคมนะครับ นี่พระนอนเนี่ยวันอังคาร18 ธันวาคมนะครับ แล้วกาแฟด้วย โอ้ย แล้วกาแฟชมเมือง นี่ด้านนี้สวย เดี๋ยวให้ดูกันนะพระพุทธรูปก็เป็นพระ แบบสไตล์ ของทางพม่านะ แม่ฮ่องสอน ชายแดนติดกับพม่านะครับ แล้วก็มี จุดหมอกวันนี้หมอกเยอะมาก เขาบอกของจริงมองเห็น ตัวเมืองของจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เลยนะ แต่ว่า มองไม่เห็น เป็นแบบนี้ โอ้โหสุดยอด นี่ไงเห็นไหม ด้วยนะ แต่ว่ามองไม่เห็นอะไรเลย เป็นหมอก โอเคนะก็ เอาภาพ ยามเช้าที่พระธาตุดอยกองมูนะครับ มาฝากให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะไม่ยาว เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ อยู่ในบริเวณ อย่างนี้นะ เอามาให้เพื่อนๆชมถ้าพี่ๆมาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ อย่าลืมนะ มาที่นี่นะครับที่พระธาตุดอยกองมูวัดพระธาตุดอยกองมู นะครับ อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ อยู่ใกล้ๆในเขตตัวเมืองนี่แหละ นะครับ เป็นเนินเขาย่อมๆ ขับรถขึ้นมาก็ได้ หรือจะเดินขึ้นมาก็ได้ ถ้าไหวขึ้นนะ <laughs> โอเคครับ แค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ